ดิฉันได้เจอหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งค่ะที่ทุกคนก็รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้นก็ได้พูดคุยกับดิฉันรวมถึงมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งว่าถามดิฉันว่าสสแมวมาทำไม ในโทรศัพท์ของดิฉันมันมีเสียงเขาด้วยมันมีรูปของหัวหน้าพรรคบางพรรคเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะเอาไปชี้แจงที่ศาลพอดิฉันได้ไปชี้แจงกกตแล้วก็อัยการรวมถึง ดี เอส ไอ ในโทรศัพท์ของดิฉันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สแกนออกมาชัดเจนแล้วค่ะว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงแล้วก็มีวันเวลาสถานที่มีเสียงด้วยนะคะแล้วก็มีไลน์ไปหาคนบางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพรรคการเมืองด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันแสดงให้เห็นว่าคนบางคนบางพรรคเป็นคนกำหนดเกมตั้งแต่แรกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพยดิฉันก็โทรไปหาเขาก็บอกว่าหัวหน้าได้บอกแล้วถามว่าพี่อยู่กลุ่มไหนพี่ก็บอกว่าพี่อยู่กลุ่มสิบสี่เขาก็บอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้วสวสิบคนเต็มแล้วยังไม่เลือกตั้งเลยมันเต็มได้ยังไงแสดงว่าคุณเป็นคนจัดโผจบแล้วใช่ไหม วันนี้ วันนี้ดิฉันได้รับเชิญจาก กรรมาธิการมาชี้แจง แล้วเรื่องที่ดิฉันจะชี้แจงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จริงๆแล้วดิฉันคิดว่าจะไปชี้แจงในศาลแต่ในวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันใกล้ความจริงเข้าไปแล้วดิฉันจึงจะมาเรียนสื่อมวลชนถึงกระบวนการของบางพรรค บางคนที่กระทำอุกอาจในการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ดิฉันได้มาที่สภาผู้แทนราษฎรก่อนวันเลือกตั้งนะคะ ดิฉันได้เจอหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนก็รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้น ก็ได้พูดคุยกับดิฉัน รวมถึงมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งว่าถามดิฉันว่าสสแมวมาทำไม ดิฉันก็บอกว่าดิฉันเป็นผู้สมัครสว อ่าดิฉันก็มาพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีน้องมีพี่เขาลงสวเพื่อจะขอความเมตตาขอคะแนน ก็แค่นั้นแหละ เขาพูดว่า ทำไมมาขอคะแนนทีละคะแนนเขามีเป็นพัน แล้วอยู่ๆก็มีหัวหน้าพรรคก็เดินมา รัฐมนตรีช่วยก็พาดิฉัน ไปสวัสดีแนะนำ แล้วเขาก็ทราบว่าดิฉันจะสมัครสวนะคะ ท่านก็เลยให้ดิฉันนั้น แลกไลน์กับเลขา แล้วให้โทรไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพย ดิฉันก็โทรไปหา เขาก็บอกว่า หัวหน้าได้บอกแล้ว ถามว่า พี่อยู่กลุ่มไหน พี่ก็บอกว่าพี่อยู่กลุ่มสิบสี่ เขาก็บอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้ว สวสิบคนเต็มแล้ว ยังไม่เลือกตั้งเลยมันเต็มได้ยังไงแสดงว่าคุณเป็นคนจัดโผจบแล้วใช่ไหม เราก็เลยถามว่าอ้าว เต็มแล้วเหรอ เขาก็ถามพี่ว่าพี่จะเป็นสวตัวจริงหรือจะเป็น voter เราก็เลยตอบว่า เราเป็นสสมาสามสี่สมัย เรามีศักดิ์ศรีเราไม่เป็นหรอก voter เต็มแล้วก็เรื่องของคุณ เขาก็เลยพูดคำหนึ่งว่าพี่รู้ไหมสวคนหนึ่งใช้ voter สี่ร้อยคนในวันนั้นพี่ก็ยังไม่เข้าใจ เพราะวันก่อนที่จะเลือกตั้งแต่ในวันนี้พี่เข้าใจแล้วค่ะ ว่า voter คนสี่ร้อยคนกับสวหนึ่งคนซึ่งเขามีทั้ง เป็นหมื่นๆที่จะเหลือระดับอำเภอระดับจังหวัด ระดับ voter สี่ร้อยให้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ได้มองเห็น ในการเลือกสว ไม่ว่า ดี เอส ไอ ที่จะชี้แจงไม่ว่าหลายฝ่ายชี้แจงมันตรงกับที่เขาพูด แล้วในวันนี้สิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงพอได้คุยจริงๆได้เจอหัวหน้าพรรคเขาจริงๆแล้วไม่ใช่พูดลอยๆในที่ประชุมดิฉันจะถามเขาค่ะ ว่าจำได้ไหมคุณพูดอะไรกับดิฉัน ถ้าเขาโกหก ดิฉันจะบอกว่าคนที่โกหกได้เนี่ย ย่อมจะทำความชั่วกว่าการโกหกได้ แล้วสิ่งที่ดิฉันกล้าพูดเพราะว่า ในโทรศัพท์ของดิฉัน มันมีเสียงเขาด้วย มันมีรูปของหัวหน้าพรรคบางพรรค เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะเอาไปชี้แจงที่ศาล พอดิฉันได้ไปชี้แจงกกต.แล้วก็อัยการรวมถึง ดี เอส ไอ ในโทรศัพท์ของดิฉันนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ สแกนออกมาชัดเจนแล้วค่ะ ว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นความจริงแล้วก็มีวันเวลาสถานที่มีเสียงด้วยนะคะแล้วก็มีไลน์ ไปหา คนบางคนนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพรรคการเมืองด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันแสดงให้เห็นว่า คนบางคนบางพรรค เป็นคนกำหนดเกมตั้งแต่แรก ก่อนวันเลือกตั้งเขายังสามารถพูดได้ว่า กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เต็มสวสิบคน แต่บางคนไม่เต็มนะคะ บาง บางกลุ่มไม่เต็มเขาเอาแค่เจ็ดคนก็มี เพราะฉะนั้นมันก็ตรงกันที่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนน่ะ ที่เขาต้องการสวนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงเรียนสื่อมวลชนนะคะ มาช่วยกันค่ะ ช่วยให้กระบวนการนี้ให้ ประชาชนได้เห็นว่ามันสกปรกแค่ไหนเพียงไร แล้ววันนี้ดิฉันในอยู่ในห้องประชุม แล้วคนที่ดิฉันเมนชั่นถึงเนี่ย เขาก็เข้ามาประชุมด้วย ดิฉันจะถามเขาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณกุสุมาตีถามนิดเดียวที่บอกว่ามีเสียงนี่เสียงกับหัวหน้าพรรคหรือว่าเสียงกับผู้หญิงที่อำนาจเจริญ
อ๋อ ผู้หญิงอำนาจเจริญค่ะ
เสียงนี่คือคุณกุสุมาตีอัดเสียงเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ โทรศัพท์คุยกัน
เราคุยกันแล้วมีเสียงได้ไงคะแปลว่ามีการเปิดมีการบันทึกเสียงด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะคุยกัน ก็มันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วโทรศัพท์พี่
อ๋อแปลว่าโทรศัพท์เป็นระบบ
ค่ะ
Android ที่บันทึกเสียงได้
ค่ะ
แล้วที่บอกว่ามีภาพนี่คือภาพนี่คือภาพหัวหน้าพรรค
ใช่ ใช่ค่ะ
ภาพหัวหน้าพรรคนี่คือเป็นภาพที่คุยกับพี่ หรือว่าเป็นภาพที่แบบมีการประชุมที่คุยกัน
อ๋อ ภาพเดินเจอกันถ่ายรูปกัน ก็ได้ชัดเจนได้เห็นว่าอันนี้ได้มาจริงแล้วเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเขาให้พี่ประสานกับจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ